สวัสดีครับ พบเจอกับผมกับเซียนตัวใหญ่นะครับ สำหรับคลิปนี้นี่ผมได้เป็นพระหลวงปู่สุขนะครับ โพธิ์ทรายทองครับ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ หลวงปู่สุขนี่เป็นเกจิที่ถือว่ามีชื่อเสียงโด่งดังมาก พระเครื่องท่านถือว่ามีราคามากเหมือนกันนะครับ รูปหล่อโบราณฮะ หลวงปู่สุขวัดโพธิ์ทรายทองนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อสำริด สำริดเงินนะครับ เนื้อสำริดเงิน ก็น่าจะประมาณปี 2500 ไหมนะครับ พระสวยนะครับ พระสวยนะครับ ท่านสร้างหลายปีนะครับ ท่านสร้างหลายปีนะครับ พระหลวงปู่สุขเนี่ยสร้างอยู่หลายปีนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อสำริดเงินฮะนะครับ ดูมันๆ เลยอะนะครับ ชื่อท่านก็สุดยอดอยู่แล้วฮะ หลวงปู่สุขนะครับ ทำอะไรก็มีแต่ความร่มเย็นเป็นสุข ความร่ำรวยนะครับ วัตถุมงคลท่านถือว่ามีราคาแพงค่อนข้างมากนะครับ การสร้างพระวัตถุมงคลท่านนี้ถือว่ามี เขาเรียกว่าไงนะ มีทั้งรูปหล่อ ทั้งเนื้อโลหะนะครับ ทั้งเนื้อผงนะครับ นะฮะ ฉะนั้นก็บางทีก็เราก็เลือกดูแล้วกันนะครับ ว่าเราชอบเล่นโซนทางไหนอะไรยังไงนะครับ สำหรับผมก็ได้อะไรมาผมก็ชอบหมดแหละนะครับ องค์นี้โซนเนื้อเขาสวยอยู่แล้วฮะนะครับ โซนเนื้อดูง่ายๆ เลยพระ ดูมันๆ น่ะนะครับ ส่องเนื้อดูมันๆ เลยนะครับ น่าจะปี 2500 ไหมนะครับ เนื้อสำริดเงินเนี่ยนะครับ ก็ทำอะไรก็มีแต่ความสุขความเจริญนะครับนะ นะครับ หลวงปู่สุขก็เป็นเกจิท่านหนึ่งนะครับ ที่ได้รับการนิมนต์ไปปลุกเสกพระเครื่อง 25 ศตวรรษนะครับ นะฮะ ก็เกจิทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับ ท่านเก่งมาก ผมต้องบอกเลยหลวงปู่สุขเก่งมากนะ วัตถุมงคลท่านก็ถือว่ามีราคาแพงมากเช่นกันนะครับ ออกหลายที่นะครับ ออกหลายที่นะฮะ ทั้งบุรีรัมย์ ทั้งโคราช ทั้งกรุงเทพนะครับ วัตถุมงคลท่านออกหลายที่นะฮะ ราคานี่แพงนะ ไม่ได้ถูกเลยนะครับ อ่ะ โอเค สำหรับคลิปนี้นี่ได้เป็นรูปหล่อโบราณนะครับ หลวงปู่สุขนะครับ วัดโพธิ์ทรายทองนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์ เนื้อสำริดเงินนะครับ สวย สวยดีนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอผมใหม่นะครับ คลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ